เรียกว่าไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับสินค้าจีนเนี่ยทะลักเข้าไปในทุกอุตสาหกรรมเลยล่าสุดเนี่ยอุตสาหกรรมเหล็กครับปิดโรงงานเหล็กไปกว่า100โรงงานนะครับโรงงานใหญ่ๆที่มีอายุกว่า59ปีเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงด้วยครับเกิดอะไรขึ้นลุกลามไปถึงการจัดซื้อจัดจ้างจากทางภาครัฐเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของอุตสาหกรรมครับที่โดนทางสินค้าจากจีนนะครับเรียกว่าตียับเลยฮะต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสินค้าจีนทะลักเข้าไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับก็มีมาเป็นปีแล้วนะแต่ช่วงแรกอาจจะเป็นสินค้าจำพวกของไม่ค่อยแพงมากไม่ใช่ไฟฟ้าราคาถูกในฝั่งของทาง SME นี่นะครับก็เรียกว่าเริ่มเดือดร้อนครับและซึ่งในไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่นะครับสินค้าจีนส่งไทยกว่า 6 แสนล้านบาทเลยนะครับเข้ามาผ่านแพลตฟอร์มพวกอีคอมเมิร์ซของทางจีนนั่นเองครับเช่น TikTok ครับหากมองภาพใหญ่นะครับคือจีนเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างถูกกดดันนักเศรษฐกิจอย่างหนักนะครับนักธุรกิจในจีนหรือผู้ประกอบการได้พยายามหาตลาดใหม่ในการค้าขายข้างนอกได้แก่อินโดนีเซียแล้วก็รวมถึงบ้านเราประเทศไทยครับก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าจีนเนี่ยที่เติบโตอย่างต่อเนื่องตอนหลังๆเริ่มช้าชะงันอีกทั้งยังโดนเรื่องของสงครามทางการค้านะครับอเมริกาที่เป็นลูกค้าหลักๆเนี่ยก็แบบไม่ค่อยจะซื้อแล้วยุโรปเองก็ด้วยนะครับทำให้จีนต้องมาขายในฝั่งของเอเชียบ้านเรานั่นเองครับแต่พอทะลักเข้าไทยมากๆนี่นะครับก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดแรงกระทบอย่างหนักนะฮะจนนั้นทำให้ทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับวอนภาครัฐเลยนะให้ออกมาสกัดครับเพราะว่ากระทบผู้ผลิตสินค้าที่เป็น SME นะครับก็เรียกว่าเป็นใหญ่ไปโตเลยนะครับและถ้าดูแนวทางของเพื่อนบ้านของเราคืออินโดนีเซียเนี่ยนะครับที่อีคอมเมิร์ซเขาเติบโตอย่างหนักแล้ว TikTok Shop เองก็มาด้วยเนี่ยเขาได้ทำการแบนนะครับตัว TikTok Shop นะสุดท้าย TikTok ก็ต้องดิ้นรนครับไปจับมือกับ GoTo Group ครับก็เรียกว่าโดน Regulator Fund ก็ต้องเข้าร่วมกับทางท้องถิ่นเขานะครับซึ่งเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐต้องมีส่วนในการที่จะจำกัดนะครับหรือว่าปกป้อง SME ธุรกิจในประเทศเช่นเดียวกันไม่งั้นนะครับความวิบัติเนี่ยจะลุกลามไปยังธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเรื่องของเหล็กครับเหล็กจีนเขย่าเจ้าตลาดไทยครับชินเคอร์หยวนตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นแท่นเบอร์1ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับกล่าวก็คือว่าไม่ใช่แค่สินค้าราคาถูกนะครับหรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะวันนี้เนี่ยมาถึงเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กแล้วนะครับจากการรายงานบอกว่าอุตสาหกรรมเหล็กนี่ครับวิกฤตหนักนะหลังจีนทุ่มตลาดกดราคาขายครับก็คือเหล็กจีนเนี่ยถูกกว่าว่างั้นนะครับคุณประวิตรหอรุ่งเรืองนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิลคอนสตีลจำกัดมหาชนบอกว่าตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าโดนทุ่มตลาดจากสินค้าจีนที่ไหลอย่างต่อเนื่องครับมีการนำเข้าผลิตภัณฑ์เหล็กสำเร็จรูปนะครับ9เดือนสะสมจากจีนเนี่ยในปี 2565 อยู่ที่ 2.8 ล้านตันเลยนะครับและปัจจุบันล่าสุดปีนี้เนี่ยก็ขึ้นไป 3.4 ล้านตันครับเพิ่มขึ้นถึง 22% ครับก็เรียกว่ามาขึ้นอย่างหนักขึ้นเรื่อยๆครับอีกทั้งบ้านเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับจากราคาพลังงานนั่นเองทำให้แข่งขันราคาสู้กันไม่ได้เลยและวิกฤตครั้งนี้นี่ครับไม่ใช่แค่ลุกลามไปยังรายย่อยนะคือรายย่อยเนี่ยตายกันเกลี้ยงอยู่แล้วนะครับแต่รายใหญ่เนี่ยก็โดนด้วยครับปิดฉาก 59 ปีโรงงานเหล็กกรุงเทพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรายใหญ่จริงๆนะครับขาดทุนทุกปีนะครับสูงสุดถึงหลักพันล้านบาทคือขาดทุนสู้ราคาไม่ได้เป็นหลักพันล้านครับโดยมีการเปลี่ยนมือโรงงานเหล็กของไทยเนี่ยไปยังต่างชาติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกล่าวคือไม่ถูกปิดเนี่ยนะครับก็โดนต่างชาติเข้ามาซื้อครับได้แก่โรงเหล็กสยามนะครับซึ่งอยู่กลุ่มของทางบริษัทปูนซีเมนต์นะและปัจจุบันนี้ครับยิ่งเหล็กจีนเข้ามาทำให้การผลิตในไทยเนี่ยหดตัวลงเหลือเพียงแค่ 29% นะครับคิดดูนะฮะจาก 100% เหลือ 29% นะครับแล้วก็รายล่าสุดนะครับที่ปิดลายโรงหลอมไปเมื่อปี 2565 นะครับก็คือโรงงานกรุงเทพผลิตเหล็กแล้วก็ได้สั่งลดคนงานไปกว่า 50% เลยครับแล้วก็มีการประกาศเลิกจ้างพนักงานนะครับมีผล 29 ธันวาคมปีนี้ฮะจากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับระบุว่าในช่วง 10 เดือนแรกของปี 2566 หรือว่าปีนี้นะครับมีธุรกิจเหล็กปิดตัวไปแล้วกว่า 75 รายครับหรือลดลงไปกว่า 35% แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปิดตัวไปกว่า 117 รายครับก็คือธุรกิจไทยเนี่ยหายไปเยอะมากๆแทบไม่เหลือเลยฮะแล้วคนที่อยู่รอดได้เนี่ยก็ขาดทุนกันหัวฟูครับในวงการเหล็กเนี่ยเขามองว่าในปีหน้าเนี่ยจะยิ่งหนักหน่วงไปมากกว่านี้อีกนะครับจากการขยายกำลังการผลิตของทางชินเคอร์หยวนครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กสัญชาติจีนนะครับที่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆนะครับขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งครับและตอนนี้สินค้าจีนเนี่ยไม่ใช่แค่มาในมุมของการขายให้กับผู้บริโภคนะครับยังลามไปถึงการจัดซื้อจัดจ้างจากหน่วยงานทางภาครัฐอีกด้วยก็ต้องยอมรับนะครับว่าของเขาก็ราคาถูกกว่าก็ดีครับซึ่งอุตสาหกรรมจีนเนี่ยเขาไปไกลกว่าเราเยอะนะครับพอเขามาเข้าตีตลาดเนี่ยแถมเงินทุนก็หนากว่าเนี่ยโหสู้ยากจริงครับซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่านะครับตอนนี้ธุรกิจเหล็กทรงยาวนะเรียกว่า billet เนี่ยของคนไทยอาจจะพูดได้ว่าหมดไปแล้วนะครับปัจจัยหลักเนี่ยมาจากการแข่งขันในตลาดที่ค่อนข้างรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับหลังจากรัฐบาลไทยของเราเนี่ยครับอนุญาตให้โรงงานเหล็กเนี่ยจากจีนมาเปิดโรงงานมาผลิตในประเทศได้ครับการจะบอกการที่จีนเนี่ยเข้ามาเปิดโรงงานเหล็กในประเทศนี้ครับก็ส่งผลทำให้ SME ท้องถิ่นเนี่ยตายเรียบนั่นเองซึ่งจีนเองเขาก็ตั้งโชว์รูมขายเหล็กนะครับแย่งตลาดยี่ปัวซาปัวไทยกว่า 60% ครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่าจีนเนี่ยครับใช้เตาหลอมแบบ IF นะครับหรือว่า Introduction Furnace ซึ่งเป็นเตาประเภทที่แบบว่าส่งผลไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในประเทศจีนเองเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ใช้เตาหลอมแบบนี้แล้วนะครับทำให้ไอ้โรงงานเหล็กเตาหลอมแบบ IF ของจีนเนี่ยนะครับก็ย้ายมาตั้งที่ไทยนั่นเองฮะก็อารมณ์ประมาณว่ากฎหมายไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ตามทันนั่นเองซึ่งต้นทุนก็คงจะถูกนะครับรวมถึงกำลังการผลิตเองก็สูงมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ว่านะครับมันทำลายธรรมชาติครับซึ่งในช่วงแรกนะครับอุตสาหกรรมเหล็กทรงยาวเลยนะครับก็เข้าไปร้องเรียนกับกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นแหละครับแต่ก็ยังมีโรงเหล็กจากจีนนี่ครับที่มาขออนุญาตแล้วก็ตั้งโรงงานใช้เตาหลอมแบบนี้ได้ครับอีกทั้งนะครับพอจีนเนี่ยเข้ามาตั้งโรงเหล็กในประเทศได้เนี่ยนะครับก็ทำให้จะบุกตลาดการจัดซื้อจัดจ้างทางภาครัฐได้ด้วยนะครับเพราะการจัดซื้อจัดจ้างทางภาครัฐเนี่ยต้องใช้ของไทย 50% ซึ่งถ้าผลิตในไทยปุ๊บมันก็เข้าเกณฑ์นะครับซึ่งราคาของเขาเนี่ยถูกกว่าไทยมากๆนะครับและหลักเกณฑ์ในการที่จะเลือกเนี่ยก็คือต้องราคาถูกสุดนั่นเองจีนก็เลยได้ไปครับซึ่งในฝั่งของคุณประวิตรนะครับกรรมการผู้จัดการจากทาง Milcon Steel เนี่ยก็มีการเสนอนะครับให้ทางภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการครับอย่างเช่นอาจเป็นเรื่องของตัว VAT ครับ2ครับก็คือเรื่องของตัวค่าไฟครับค่าพลังงานไฟฟ้าน้ำมันปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังสูงอยู่นะครับและข้อ3นะครับก็คือต้องการให้ทางภาครัฐเนี่ยขยายการห้ามตั้งหรือว่าขยายโรงงานเหล็กในไทยครับแล้วก็เสนอนะครับให้ไทยเนี่ยใช้แนวทางเดียวกับประเทศมาเลเซียครับคือการห้ามตั้งโรงงานเหล็กทุกประเภทเป็นเวลา2ปีถือว่าเป็นมาตรการที่ปกป้องตลาดเหล็กในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับซึ่งประเด็นนี้ค่อนข้างอ่อนไหวนะครับเพราะคนเองก็ชอบของถูกถูกไหมของถูกมาคนก็ต้องโอเคกันอยู่แล้วนะครับจนถึงที่จีนเข้ามาเนี่ยเขาก็ถูกต้องตามกฎหมายในตอนนั้นนะฮะแต่เราดูไปว่าถ้ามีการปรับกฎหมายอย่างไรเนี่ยเพื่อจะปกป้องอุตสาหกรรม SME ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับและเพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่าไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตอนที่ฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะผมมีห้องเรียนวงในครับก็กด add กดสมัครข้างล่างนี้ได้เลยช่วงนี้เนี่ยคริปโตกำลังขึ้นนะครับเรื่องของหุ้นกำลังมาแรงนักลงทุนในห้ามพลาดเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับสุดท้ายถือเรื่องกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.